สิบนิ้วของกระผมขอประนมก้มกราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยมาเลประจำวันพุธที่สิบสองเมษายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยมาเลทุกงวดก่อนใครนะครับผลหวยมาเลประจำงวดวันที่สิบสองเมษายนครับเลขสามตัวบนออกสามเก้าหนึ่ง สามเก้าหนึ่งเลขสองตัวล่างออกเก้าห้า เก้าห้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่สิบสองเมษายนครับเลขสามตัวบนออกสามเก้าหนึ่ง สามเก้าหนึ่งเลขสองตัวล่างออกเก้าห้า เก้าห้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยมาเลประจำงวดวันที่สิบสองเมษายนครับเลขสามตัวบนออกสามเก้าหนึ่ง สามเก้าหนึ่งเลขสองตัวล่างออกเก้าห้า เก้าห้าฟังอีกครั้งนะครับ